สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของวิธีการต่อลำโพงบลูทูธกับมือถือ Android นะครับสำหรับคนที่ใช้งานลำโพงแล้วก็มือถือที่เป็นลำโพงแบบบลูทูธแล้วอยากจะเชื่อมต่อกับมือถือให้เวลาเปิดเพลงที่มือถือแล้วไปดังที่ลำโพงบลูทูธนะครับคลิปนี้ก็เลยจะมาสอนกันก่อนที่จะสอนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าลำโพงบลูทูธอาจจะมีการตั้งค่าไม่เหมือนกันนะครับในบางปุ่มผมก็จะบอกเผื่อเอาไว้ด้วยลำโพงบางยี่ห้ออาจจะต้องมีการตั้งค่าที่ผิดแปลกไปกว่านี้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวิธีการตั้งค่ามือถือให้เชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะต้องดูนะครับก็คือเรื่องของตัวของลำโพงบลูทูธเองปกติแล้วลำโพงบลูทูธมันจะมีปุ่มบลูทูธครับเป็นลักษณะแบบนี้ปกติเครื่องเนี่ยเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยกดปุ่มเปิดเครื่องขึ้นมามันก็จะมีไฟขึ้นมาลักษณะว่าพร้อมใช้งานลักษณะแบบนี้นะฮะเมื่อเปิดลำโพงขึ้นมาปกติลำโพงบลูทูธทั่วไปมันจะเปิดบลูทูธให้เองอัตโนมัติ แต่ลำโพงบางลำโพงคุณอาจจะต้องสวิตช์ตัวบลูทูธเนี่ยให้เป็นสัญลักษณ์ที่มีไฟก่อนอันนี้เป็นบางรุ่นนะครับแต่บางรุ่นถ้าเป็นลำโพงบลูทูธโดยเฉพาะเนี่ยมันจะไม่ต้องเปิดครับมันจะเปิดบลูทูธให้เองโดยอัตโนมัติแต่ลำโพงบางรุ่นเนี่ยมันอาจจะมีทั้งเป็นลำโพงบลูทูธด้วยเป็นลำโพงที่มีแจ็คเสียบด้วยนะครับซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเปิดบลูทูธตลอดเวลาคุณอาจจะต้องมาสวิตช์บลูทูธเนี่ยให้เป็น on ก่อนถึงจะสามารถใช้บลูทูธได้อันนี้จะบอกเผื่อไว้สำหรับคนที่มีลำโพงไม่เหมือนกันนะครับคุณต้องมาสังเกตที่ไอคอนของบลูทูธตรงนี้ก็คือตรวจสอบให้แน่ใจว่าลำโพงเปิดอยู่2ก็คือตรวจสอบให้แน่ใจว่าบลูทูธที่ลำโพงเปิดอยู่ด้วยจากนั้นนะครับเมื่อคุณเตรียมความพร้อมของลำโพงเรียบร้อยแล้วให้คุณไปดูที่การตั้งค่าของมือถือ ให้คุณเลือกไปที่การตั้งค่านะครับ ปกติแล้วนะครับมือถืออันนี้จะแล้วแต่ยี่ห้อการตั้งค่าบลูทูธเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของเครือข่ายและการเชื่อมต่อต่างๆนะให้คุณมองหาเมนูลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านบนนะฮะจากนั้นให้กดแตะเข้าไป คุณจะเห็นเมนูที่เขียนว่าบลูทูธ ลักษณะแบบนี้นะฮะถ้าใครหาเมนูไม่เจอคุณอาจจะสไลด์นะครับจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนหรือจากด้านบนลงมาด้านล่างอันนี้แล้วแต่ยี่ห้อโดยจะเป็นการทำการเรียก Control Center ขึ้นมาให้คุณแตะค้างไว้ที่บลูทูธตรงนี้นะครับให้แตะค้างนะ มันก็จะเปิดมาที่เมนูเดียวกันนะครับก็คือเมนูของบลูทูธที่ดีเหมือนกันนะเข้ามาที่เมนูเดียวกันหลังจากนั้นนะครับปกติแล้วถ้าใครยังไม่ได้เปิดบลูทูธตรงนี้นะครับถ้าสวิตช์ตรงนี้เป็น off อยู่นะครับให้เปิดบลูทูธตรงนี้ให้เป็น on เมื่อสวิตช์ของบลูทูธเป็น on ทางระบบของโทรศัพท์จะทำการค้นหาอุปกรณ์ที่เป็นบลูทูธนะครับที่อยู่ใกล้กับเครื่องนี้นะฮะในที่นี้ของผมมีอยู่2อันก็คือที่เขียนว่า JBL Go 2 นะครับแล้วก็เป็นของ Smart Band ครับของ MI ให้คุณสังเกตที่ยี่ห้อของลำโพงของคุณซึ่งยี่ห้อลำโพงผมตอนนี้เป็น JBL นะตอนนี้ผมเปิดลำโพงตัว JBL ตัวนี้อยู่แล้วก็ทำการเปิดบลูทูธแล้วใช่ไหมมันก็จะหาเจอปกติมันจะหาเจอลักษณะแบบนี้ถ้าไม่เจอแสดงว่าลำโพงบลูทูธของคุณอาจจะไม่พร้อมเรื่องของบลูทูธอาจจะมีการเชื่อมต่อกับเครื่องอื่นอยู่หรืออาจจะไม่ได้เปิดบลูทูธไว้ถ้าสมมติว่ามีการเชื่อมต่อกับเครื่องอื่นอยู่เนี่ยคุณอาจจะเป็นต้องมากดที่บลูทูธตรงนี้อีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการยกเลิก บางเครื่องอาจต้องกดปุ่มค้าง บางเครื่องอาจต้องกดแค่ทีเดียว อันนี้จะแล้วแต่ลำโพงจะตั้งค่าไม่เหมือนกัน แต่ว่าจะประมาณแบบนี้นะฮะ ก็คือให้ยกเลิกการเชื่อมต่อจากอุปกรณ์เก่าก่อน คุณถึงสามารถที่จะมาค้นหาลำโพงของบลูทูธได้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ และการเชื่อมต่อหลังจากนี้ถ้าคุณมองหาเจอแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะก็คือแตะไปที่มันเท่านั้นเองนะครับ หลังจากแตะไปที่มันนะครับ มันจะขึ้นว่าประมาณว่ากำลังจะเชื่อมต่อ ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จเนี่ย มันก็จะขึ้นประมาณแบบนี้ว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติว่าคุณเชื่อมต่อแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาคุณจะรับฟังเพลง มันก็จะส่งเสียงออกมาจากลำโพงแทนที่จะออกมาจากเสียงโทรศัพท์นะครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธเรียบร้อย สังเกตเวลาผมกดที่ volume กดปุ่มเพิ่มเสียง คุณสังเกตที่ตรงนี้นะครับที่ media จะเป็นไฟล์ที่เปิดเพลง มันจะมีสัญลักษณ์ของบลูทูธอยู่ ถ้าเปิดเพลงตอนนี้มันก็จะดังผ่านบลูทูธครับ ก็คือตอนนี้มีการเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธเรียบร้อยแล้ว ก็เทคนิคจริงๆ มันไม่มีอะไรยุ่งยาก แต่ว่ามาทำคลิปสอนเบื้องต้นเอาไว้สำหรับคนที่ได้ลำโพงบลูทูธมาใหม่แล้วไม่รู้เลยวิธีในการตั้งค่าจะต้องเริ่มต้นการตั้งค่าตรงไหนนะฮะสำหรับการจะยกเลิกการเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธปกติก็คือปิดลำโพงไปได้เลย หรือคุณอาจจะยกเลิกแตะไปที่มันนะครับ มันอาจจะเขียนตรงนี้ว่าทำการยกเลิกนะครับหรือให้เข้าไปที่มันและทำการตรงนี้นะครับที่เขียนว่าเลิกต่อนะฮะมันก็จะเป็นการยกเลิกการเชื่อมต่อลำโพงของบลูทูธให้เองโดยอัตโนมัติ แล้วมันจะขึ้นตรงนี้ว่าไม่มีการเชื่อมต่ออะไรประมาณแบบนี้นะฮะก็คืออันนี้คือวิธีการยกเลิกการเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธคลิปนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นการเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธได้ยังไงนะฮะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้ครับใครที่ติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิปถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ